วันนี้นะคะจะมาทำอาหารเช้าง่ายๆนะคะจาก ขนมปังแล้วก็แฮมมายองเนส ชีสแล้วก็ไข่นะคะนี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ toast หรือว่าขนมปังนะคะ2ชิ้นนะคะเราจะใช้1ชิ้นนะคะโดยการที่เราหา ถ้วยแบบลักษณะนี้นะคะเป็นพลาสติกนะคะเสร็จแล้ว กดเขาลงไปค่ะ ใครมีพวกพิมพ์ที่ใช้สำหรับเค้กก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ กดลงไปนะคะ เขาจะไม่ขาด ห่วยเนาะ นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นะคะ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอา มายองเนสนะคะ ทา ให้ทั่วเลยนะคะ มายองเนสเป็นตัวช่วยให้ แล้วก็จะวางแฮมลงไปนะคะเป็นตัวช่วยให้แฮมนะคะ ติดกับ ส่วนของขนมปังนะคะอันนี้ไม่เป็นไรติดมานะคะ มายองเนสที่นี่มีรสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะคะอันนี้เราก็ใส่ไปนะคะ ทีนี้ แฮมมี2แผ่นใช่ไหมคะเราก็จะทำแบบเดียวกันนะคะ ให้แฮมมี แบบนี้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะทำแฮมให้เป็นรูปวงกลมตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วนะคะนี่เราก็ได้แฮมแบบนี้ใช่ไหมคะวางลงไปนะคะ ทาเหมือนเดิมนะคะ มายองเนส แล้วก็ โรยชีสลงไปนะคะ ชีสอย่าให้ไปอยู่ตรงกลางนะคะ รอบๆ เสร็จแล้วเราก็จะวาง นะคะ ขนมปังลงไปนะคะ แล้วยังไงต่อนะคะ เราก็ต้องเดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบใช่ไหมคะจะไม่เข้าอย่างนี้เดี๋ยวต้องใช้ฟอยล์รองเขานิดนึงถ้าใครมีพวกกระทงกระทะก็ใส่ไปก็ไม่มีปัญหานะคะ เสร็จแล้วจะเอาไข่นะคะ ใส่ลงไป ไข่ใส่ไปแล้วนะคะ ทีนี้ เราก็มา ตกแต่งเขาด้วยชีสตุมๆนะคะใส่ชีสลงไป ชีสเรามีเท่าไหร่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบกันนะคะมาดามดอยวอร์มเตาอยู่ที่นะคะ วอร์มเตาอยู่ที่180นะคะ จะเข้าเตาอบเลยค่ะ หลังจากผ่านไปแล้ว 15 ถึง 20 นาทีแล้วแต่ความชอบของ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะมาผ่าตรงกลางนะคะก็คือว่า มาดามดอยจะเน้น ให้ เน้นนะคะให้ ชีสเหลืองว่านะคะ เขาก็จะได้ประมาณอย่างนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เอาขนมปังมาใช่ไหมคะแล้วก็หา ก้น ถ้วยอะไรแบบนี้ยาวก้นตัวเองนะคะ แล้วก็กด ลงไปนะคะ แบบ ใช้ กำลังแรงความโกรธแบบเหมือนไปโกรธใครมานะคะเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นวงกลมค่ะคุณผู้ชมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำแบบเดียวกันกับแฮมนะคะ แฮมนี่ ตามสะดวกนะคะใครอยากใส่เยอะ ก็ใส่เยอะใครอยากใส่น้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่นะคะอันนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วดิฉันก็ จัดการใส่ไป เท่าที่มี ก็คือมันมีแค่นี้ค่ะ นี่นะคะ เช่นกัน ทีนี้ เหลือนี่ไว้ทำอะไรกินค่ะคุณผู้ชม อันนี้กินไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ พอดีเลย โอ้ มีรู เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มายองเนสค่ะ ละเลงลงไป มายองเนสนี่จะเหมือนเป็นกาวนะคะ ช่วยยึด ติดนะคะ เสร็จแล้ว อะไรต่อก็คือ ใส่แฮมลงไปนะคะ แล้วก็ หยอดกาวเช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างแล้ว เสร็จแล้ว ดิฉันก็เสร็จแล้วอยู่นั่นแหละ เอา ชีสไปไหน เอามาใส่ค่ะ อันนี้จะเป็นชีสแบบ ใส่สปาเกตตี้นะคะ ถ้าใครมีชีสแบบยืดๆนะคะ เหมือนใส่พิซซ่าใส่ก็ได้นะคะ มีอะไรใส่แบบนั้นค่ะ ได้หมด สดชื่นหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าได้หมด เสร็จแล้วเราก็จะวางอันนี้ลงไปนะคะ แล้วจะตอกไข่ ใส่ลงไปนะคะ ไข่ใส่ลงไปแล้วนะคะ พอดีเลย ทีนี้ เราก็ นะคะ ก็จะเอาชีสมาโรยรอบๆนะคะ ใส่ไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็จะ เข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีเวลานะคะ เช็ค จนไข่ขาวสุกนะคะ ก็ออกค่ะ ก่อนที่จะเอาไข่อบนะคะ เราต้องเอาฟอยล์นะคะ ฟอยล์มา ห่อก่อนนะคะ ไม่งั้น ชีสกับไข่เราเยิ้มนะคะ นี่นะคะ ห่อแบบนี้แล้วก็เข้าเตาอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส อันนี้พอไข่ขาวเขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ฉันก็จะเอาชีสมาโรยอีกรอบหนึ่ง ทุ่มทุนสร้างไปเลยนะคะ ชีสมีเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะอบจนชีสละลายแล้วก็เป็นอัน เสร็จพิธีทานได้เลยนะคะ อันนี้ เข้าเตาอบอีกรอบหนึ่ง อันนี้เนาะ เอาออกมานะคะ เสร็จแล้ว แบบนี้ไข่จะสุกเนาะ